สวัสดีค่ะวันนี้นะคะแอนจะพามาดูที่ดินอีกหนึ่งที่นะคะที่ เจ้าของเนี่ยนะคะเขาขายนะคะที่ดินเนี่ยถมแล้วนะคะเรียบร้อยนะคะพร้อมที่จะปลูกสร้างได้เลยนะคะตรงนี้ก็มีประมาณ4 ไร่กว่าๆนะคะ ก็เดี๋ยวพาไปชมกันนะคะที่ดินติดถนนสวยมากๆเลยนะคะติดถนน3340เส้นหนองเสม็ด บ่อทองนะคะเข้ามาตรงนี้ประมาณ500 เมตรก็จะถึงแล้วนะคะเดี๋ยวพาไปดูค่ะ นี่นะคะเป็นถนนของที่ติดที่ดินนะคะแล้วที่ดินก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่นะคะมันจะเป็นลักษณะรูปตัวทีนะคะ คือจะมีทางเข้าเนี่ยก็กว้างประมาณ10กว่าเมตรได้นะคะแล้วก็ลึกเข้าไปด้านหลังนะคะทั้งหมดก็ประมาณ4 ไร่กว่าๆนะคะตรงนี้นะคะเหมาะมากที่จะทำบ้านจัดสรร อะไรต่างๆนะคะคือ แบ่งเป็นล็อกๆขายด้านในนะคะตรงนี้นะคะก็เหมาะมากๆเพราะมันติดกับ ถนน ที่ติดที่ดินเนี่ยก็กว้างแล้วนะคะแล้วก็เข้าไป ขับรถออกไปประมาณ500เมตรเนี่ยก็จะถึงถนนเส้น3340นะคะซึ่งเป็นถนนหลวงใหญ่นะคะ สวยมากๆค่ะทุกคนนะคะถ้าสนใจนะคะก็ติดต่อแอนกันเข้ามาได้เลยนะคะที่ดินตรงนี้นะคะถมเรียบร้อยแล้วนะคะเสมอสูงกว่าถนนด้วยนะคะณตอนนี้นะคะเพราะว่าเจ้าของเนี่ยเขาทำการถมนะคะคนซื้อไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะสามารถที่จะลงทุนปลูกสร้างได้เลยนะคะแล้วก็ถมมาหลายปีแล้วนะคะดินนี่แน่นตึกเลยนะคะ ก็ติดต่อแอนกันเข้ามาได้นะคะเข้ามาดูพื้นที่จริงนะคะซื้อที่ดินตรงนี้ก็คุ้มค่ามากๆนะคะ ถัดไปอีกหน่อยตรงนั้นก็จะเป็นบ้านเช่านะคะ อันนี้ก็เป็น บริเวณ ตรงข้ามกับถนนนะคะ ทุกคนคะที่ดินตรงนี้นะคะก็หันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะคะที่ เราเห็นเสาไฟฟ้านี่คือทิศทางทิศตะวันออกนะคะด้านหลังก็คือทางทิศตะวันตกนะคะส่วนถ้า ไปทางโซนนี้นะคะก็จะเป็นทิศเหนือนะคะถ้ากลับหลังหันมาทางโซนนี้นะคะก็จะเป็นทิศใต้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะ ก็เป็นทิศทางของ ที่ตั้งของที่ดินนะคะถ้าเกิดจะ วางแบบแปลนอะไรต่างๆก็ลองแบบว่าคิดดูคร่าวๆได้นะคะเรื่องของหลักการวาง หันหน้านะคะก็ถือว่าดีนะคะ ดีมากๆเลยนะคะสนใจก็ทักแอนกันเข้ามาได้เลยนะคะ สามารถมาพามาดูที่ดินได้นะคะเพราะแอนก็อยู่บริแวกนี้นะคะเส้นอยู่ประจำอยู่ที่บ่อกวางทองนี้นะคะพามาดูได้ตลอดเวลานะคะสำหรับที่ดินนะคะขอบคุณมากค่ะ